สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะคะ พี่ๆค่ะมีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันเนาะพี่ๆเนาะ สนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สอง นะคะ ทางร้านของเรานะคะ พี่ๆนะจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะอ่ายังไงร้านของเราฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดอ่าแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะอ่ายังไงมารับชมรายการแรกกันเลย วันนี้อ่าร้านของเรามีภาพมาทั้งหมด สิบหก รายการเนาะพี่ๆเนาะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกนะ รายการแรกนะคะพี่ๆนะ รายการแรกนะคะ จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ พระเศียรโตนะคะ อ่าหลังหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆนะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่ๆจ๋าปี สองพันห้าร้อย นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆนะ หลวงปู่ทวดพระเศียรโตนะคะ หลังหลวงปู่ทิมนะ พี่ๆนะ นี่นะคะ รายการนี้นะ น้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ เจ็ดร้อยบาทเนาะพี่ๆเนาะ รายการต่อไปนะคะ นี่จะเป็นเหรียญนะคะ อ่าพระอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารโรนะคะ พี่ๆจ๋า หลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะอ่า เป็นรุ่นแรกนะพี่ๆจ๋าปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะคะ พี่ๆนะ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะคะ เอ้ยน่าจะเป็นเนื้อเงินเนาะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ รุ่นแรกนะพี่ๆจ๋า นี่รายการนี้นะน้องเอาที่เก้าร้อยบาทละกันเนาะเก้าร้อยบาทละกันนะคะ อันนี้นะคะเหรียญต่อไปนะคะ จะเป็น อ่าหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่ๆจ๋า ปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะคะเจ็ดร้อยบาทเนาะรายการต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่สวยๆเดิมๆกันเลย นะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันเนาะเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะคะ รายการต่อไปนะคะ นี่ จะเป็นหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เป็นบล็อกโมไม่มีไส้นะพี่ๆจ๋า ปีสองสี่หกห้านะคะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะคะเจ็ดร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นรุ่นแรกนะพี่ๆจ๋ารุ่นแรกเนาะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ สองห้าศูนย์สามนะพี่ๆนะ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ๆค่ะนี่ แปดสิบสองปีนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลย รายการนี้นะ น้องเอาที่เก้าร้อยบาทละกันนะคะเก้าร้อยบาทเนาะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะนี่ จะเป็นหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อกันวัดพญาตปีสองสี่หกเก้านะคะพี่ๆนะเป็นรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่เป็นบล็อกตะขอเบ็ดนะพี่ๆจ๋า รายการนี้นะสวยๆเดิมๆกันเลย รายการนี้นะคะน้องเอาที่แปดร้อยบาทละกันเนาะแปดร้อยบาทละกันนะคะ รายการต่อไปนะคะนี่ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ผางนะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะพี่ๆจ๋าเป็นปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ เป็นบล็อกสระเอคอติ่งนะพี่ๆจ๋า เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยๆเลย นี่ดูได้เลยนะคะ ชัดไหมเนาะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทละกันนะคะเจ็ดร้อยบาทนะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปนะคะ นี่ จะเป็นเหรียญนะคะ พระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ ในในการนี้นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆจ๋า เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เนื้อกระไหลทองเนาะ ปีสองสี่หกหกนะพี่ๆนะ ปีสองสี่หกหกนะคะ นี่ รายการนี้นะคะ น้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทละกันเนาะเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รุ่นแรกนะคะ นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆจ๋าปีสองสี่หกศูนย์นะ พิมพ์อุชัดนะคะ พิมพ์อุชัดนะ นี่นะคะ สวยๆเลยรายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทละกันเนาะเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ รายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อสด นะคะเหรียญหลวงพ่อสด นะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะ สวยๆเลยนะคะ นี่ เป็นเนื้ออ่าเป็นน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆจ๋า อืมอ๋อเป็นเนื้อกระไหลทองจ้าพี่ๆเนาะน้องพูดผิดเนาะเป็นปีอ่า สองห้าศูนย์หนึ่งเนื้อกระไหลทองนะคะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่หกร้อยบาทละกันนะคะหกร้อยบาทเนาะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ นี่ อ่า สวยๆเลย อ่ารายการนี้นะจะเป็น หลวงปู่เผือก ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูแป๊บนะคะ รายการนี้นะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋า อันนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วนะพี่ๆจ๋าหลังพระพุทธนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองปีสองสี่เก้าหกนะพี่ๆนะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะเป็นหลังพระพุทธนะพี่ๆนะรายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทละกันเนาะเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ นี่รายการต่อไปจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ๆนะ เนื้อสำริดเงินนะคะสวยๆกันเลยนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะรายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทละกันเนาะเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ นี่รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป จะเป็นเหรียญนะคะ อ่าเสมา นะคะจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบ นะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆจ๋า ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ นี่ จะต่อโค้ดนะใหญ่นะคะ นี่ต่อโค้ดนะใหญ่ นะคะ นี่ น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อกระไหลเงินนี่แหละพี่ๆน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อกระไหลเงินนะคะจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆกันเลยเดิมๆกันเลยนะคะ รายการนี้นะน้องเอาที่เก้าร้อยบาทละกันเนาะ เก้าร้อยบาทละกันนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนี่ นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลย หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ๆค่ะเนื้อกระไหล่ทองเนาะ โทษทีค่ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่ๆนะ นี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม สวยๆเดิมๆกันเลยรายการนี้นะน้องเอาที่แปดร้อยบาทแล้วกันเนาะแปดร้อยบาทแล้วกันนะคะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะ วัดประดูฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะเป็นรุ่นแรกเนาะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลย รายการนี้นะน้องเอาที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะคะเจ็ดร้อยบาทนะพี่ๆจ๋า นี่สวยๆเดิมๆกันเลยเจ็ดร้อยบาทนะคะรายการนี้เนาะ อ่านะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ โทรมาปิดกับน้องได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าดูให้ชอบนะคะดูให้ใช่นะคะโทรมาปิดกับเราได้เลยนะคะโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะพี่ๆจ๋าน้องพร้อมรับสายนะคะพร้อมรับสายพร้อมส่งนะคะร้านของเรานะคะจัดส่งฟรีทุกรายการนะคะเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆจ๋าโทรมาได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สองนะคะพี่ๆนะสนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะยังไงวันนี้ร้านของเราไปก่อนนะพี่ๆนะสวัสดีค่ะ